สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือมั่นคง การันตีและมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับทางฮาร์วี่ เอลเลียต มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลที่โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นในช่วงปรีซีซั่น โดยเฉพาะการลงสนามเจอกับทางคริสตัลพาเลซที่ประเทศสิงคโปร์ ล่าสุดมันก็ได้มีการเปิดเผยออกมาว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเอลเลียตได้เข้าคอร์สฝึกพิเศษเพื่อพัฒนา skill การยิงประตูของเขา หลังมันไม่ใช่จุดเด่นที่ดีที่สุดของเจ้าตัว เมื่อทำได้เพียงหนึ่งประตูจากการลงสนามให้ลิเวอร์พูลมาแล้ว ยี่สิบ นัด ทั้งนี้คนที่เข้ามาช่วยติวเข้มให้กับทางเอลเลียตก็คือทางสกอตชิคเคลเดย์ซึ่งทำหน้าที่เป็นโค้ชที่ดูแลการยิงประตูให้กับทางโอลลี่วัตกินส์ดาวยิงตัวเก่งของทางแอสตันวิลล่าตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาด้วย พวกเขาต้องการพัฒนาเรื่องการยิงประตู ชิคเคลเดย์กล่าว สโมสรเองก็มีการฝึกซ้อมในส่วนนั้น แต่มันไม่ได้เป็นรูปแบบที่เฉพาะเจาะจงสำหรับนักเตะคนใดคนหนึ่ง การซ้อมยิงประตูให้ได้ดีนั้น มันต้องมีการออกแบบมาสำหรับนักเตะคนนั้นๆ แต่ในการฝึกซ้อมของทีมพวกเขาไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เพราะมันมีนักเตะอีก ห้า หรือ หก คนที่ต้องซ้อมไปร่วมกัน การใช้วิดีโอมันก็จะมีส่วนช่วยได้เยอะเลยนะ เพราะบางครั้งนักเตะก็มองไม่ออกว่าพวกเขาจะต้องทำอย่างไรจนกว่าจะเห็นภาพ มันอาจจะอธิบายได้ แต่มันไม่ดีเท่าการเห็นภาพ โอลลี่และฮาวีไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าผู้คนจะรู้หรือไม่ว่าเขามีการมาซ้อมพิเศษเช่นนี้ แต่มันกลับมีนักเตะบางคนที่ไม่อยากจะให้มีใครมารู้ว่าพวกเขาต้องมาฝึกซ้อมเพิ่มเติม การตัดสินใจในเรื่องของการยิงประตูนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ เราได้ศึกษาการตัดสินใจในการยิงประตูมากมายของนักเตะ และรวมถึงการเคลื่อนไหวของผู้เป็นผู้รักษาประตูด้วย เราพยายามพัฒนาเรื่องนั้นให้กับฮาวีและโอลลี่ เราทำงานร่วมกันในช็อตการยิงหลากหลายแบบ สำหรับระดับของพวกเขาทั้งสองคนในตอนนี้นั้น เราต้องทำให้มั่นใจว่าการยิงประตูจะเข้าเป้าและยากที่ผู้รักษาประตูจะป้องกันได้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเราอย่างทางอเล็กซ์ อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนกันบ้าง เมื่อเจ้าตัวมีประวัติที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักในเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วและล่าสุดก็มาได้รับบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อไปอีกจากเกมอุ่นเครื่องกับทางคริสตัลพาเลซซึ่งทางเบนดิกเนลี่ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ในวงการกีฬาก็ได้ออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ สถานการณ์ที่เลวร้ายสำหรับทางอเล็กซ์ อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนก็คือบางทีเขาอาจจะเป็นนักเตะที่ไม่สามารถลงสนามได้ในทุกสัปดาห์หรอกนะดิกเนรีกล่าว มันมีความเป็นไปได้ที่สภาพร่างกายของเขาจะรับไม่ไหวกับความเข้มข้นของเกม ผมประหลาดใจเป็นอย่างยิ่งหลังได้ทราบว่านับตั้งแต่ที่เขาย้ายออกมาจากทางซอลแทมป์ตันแชมเบอร์เลนก็ไม่เคยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเกิน สิบเจ็ด นัดต่อฤดูกาลเลยแม้แต่ปีเดียว หากนับเป็นเวลาในการลงสนามตอนที่เขาได้ลงเล่นมากที่สุดในรอบหนึ่งปีก็รวมเป็นเวลาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง นาทีเท่านั้นสมัยที่เขายังลงเล่นให้กับทางอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างอาร์เซนอล มันมีอาการบาดเจ็บหนักที่สำคัญมากมายซึ่งเข้ามารบกวนเส้นทางอาชีพของเขาอาการบาดเจ็บครั้งล่าสุดนี้อาจจะไม่ได้รุนแรงมากขนาดนั้นแต่มันก็สะท้อนให้เห็นเลยว่าแชมเบอร์เลนไม่ใช่คนที่ทางเยอร์เกนคล็อปจะหวังพึ่งพาได้ เขาไม่ใช่นักเตะที่พร้อมจะลงสนามเป็นตัวจริงในทุกเกมเขาจะเป็นได้เพียงอะไหล่ของทีมชุดใหญ่เท่านั้นครั้นเมื่อเขาเริ่มมีความสำคัญและได้ลงสนามมากขึ้นเขาก็มักจะได้รับบาดเจ็บ นั่นคือสิ่งที่ทางเยอร์เกนคล็อปเองคงจะมองเห็นและเป็นเรื่องที่เขาเองให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนั่นเลยเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมแชมเบอร์เลนถึงไม่ค่อยจะถูกใช้งานมากนัก ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับทางอเล็กซ์ อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนกันไปแล้วข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของเขากันบ้างดีกว่า เมื่อล่าสุดทาง เวสต์แฮมเซ็นทรัล สื่อท้องถิ่นในเมืองผู้ดีก็ได้รายงานข่าวออกมาว่าทีมของทางเดวิดมอยส์กำลังให้ความสนใจในการรับเซ้งทางแชมเบอร์เลนไปใช้งานต่อแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ อันที่จริงแล้วเป้าหมายของทางเวสต์แฮมก็คือทางเจสซี่รินการ์ดที่ในตอนนี้ได้กลายมาเป็นนักเตะฟรีเอเย่นที่สามารถเลือกทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวหลังจากถูกทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยตัวออกจากสโมสรมาเมื่อหมดสัญญากับทีม เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมระหว่างถูกยืมตัวไปที่ลอนดอนสเตเดียมเมื่อซีซั่นที่แล้วแต่ตัวของนักเตะเองก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอนาคตว่าจะเลือกสโมสรใดเป็นจุดหมายปลายทางต่อไปของเขา นั่นทำให้เวสต์แฮมหันมามองแชมเบอร์เลนเป็นตัวเลือกรอง หากท้ายที่สุดแล้วต้องพลาดได้ตัวทางลินการ์ดดังกล่าว และถึงขั้นที่พวกเขาได้ติดต่อสอบถามในเบื้องต้นไปหาลิเวอร์พูลถึงความเป็นไปได้ของเรื่องนี้แล้วอีกด้วย ขณะเดียวกันทางฝั่งทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์เองก็ไม่ปิดกั้นความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของนักเตะ หากพวกเขาได้สนนราคาตามที่ตั้งเอาไว้ที่ตัวเลขเพียงแค่ สิบ ล้านปอนด์เท่านั้น ทั้งนี้แชมเบอร์เลนเองก็เหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์อีกแค่เพียง สิบสอง เดือนเท่านั้น ทำให้นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของสโมสรที่จะขายเขาเพื่อทำเงิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจ้าตัวเจออาการบาดเจ็บตามเล่นงานอยู่เป็นนิจ นอกจากนี้เยอร์เกนคล็อปก็ได้เปรยเอาไว้แล้วว่าหากมีนักเตะอยากที่จะย้ายออกจากสโมสรเพิ่มเติม เขาก็ไม่ปิดตายโอกาสในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน มาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะกันไปแล้ว ข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นเรื่องความสนใจในตัวนักเตะใหม่ของเรากันบ้างดีกว่า แม้ว่าสำหรับตำแหน่งปากกหลังตัวกลางแล้วลิเวอร์พูลจะมีตัวเลือกเป็นนักเตะระดับท็อปอยู่ถึงสี่คนณเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นเวอร์กิลฟานไดค์ โจเอลมาติป อิบราฮิมาโคนาเต้ และโจโกเมส อย่างไรก็ตามจากการที่ทางฟานไดค์และมาติปเองก็อยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพแล้วเมื่ออายุเข้าหลัก สามสิบเอ็ด และ สามสิบ ปีตามลำดับทำให้สโมสรเองก็มองไปไกลถึงอนาคตในระยะยาวของทีมข้างหน้าอีกด้วย ตามการรายงานข่าวจากทางบิลสื่อชื่อดังจากประเทศเยอรมันก็ได้ระบุว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในหลายสโมสรที่ได้ส่งแมวมองไปตามเช็คฟอร์มการเล่นของทางมาริโอ วุชโควิชเซนเตอร์แบ็กอนาคตไกลของฮัมบรูกในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา นอกจากทางลิเวอร์พูลแล้ววอล์ฟบวก แฟรงก์เฟิร์ต สตุตการ์ด เบิร์นลีย์ และอีกหนึ่งสโมสรนิรนามจากประเทศอิตาลีก็ได้ส่งแมวมองไปตามเช็คฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้ด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ทางเบรนท์ฟอร์ดและวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์อีกสองสโมสรจากพรีเมียร์ลีกก็ให้ความสนใจในตัวเขาอยู่ด้วยแม้ว่าจะไม่ได้ส่งแมวมองไปตามเกาะติดพัฒนาการของนักเตะด้วยก็ตามที ไม่เพียงเท่านั้นบรรดาสื่อชื่อดังแห่งเมืองเบียร์ก็ต่างพากันยกย่องดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีรายนี้เลยว่าเป็นเพชรเม็ดงามแห่งวงการฟุตบอลของเยอรมันและถูกมองว่าเขาจะได้ย้ายไปอยู่กับสโมสรชั้นนำในอนาคตอันไกล ทว่าทางบิลก็ได้ยอมรับออกมาอีกว่าจนถึงตอนนี้แม้จะมีหลายสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวเขาแต่ยังไม่มีใครที่ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในการเข้าทาบทามนักเตะซึ่งก็รวมถึงลิเวอร์พูลของเราด้วย เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับไปดูความคืบหน้าของอีกหนึ่งดีลที่ได้กลายมาเป็นประเด็นข่าวใหญ่ในช่วงนี้กันบ้างดีกว่า อย่างที่เพื่อนๆน่าจะทราบกันดีว่าลิเวอร์พูลของเราต้องการเสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์เข้ามาเพิ่มเติมแม้ว่าผู้บริหารของทีมและทางเยอร์เกนคล็อปจะยังไม่เร่งรีบในดีลนี้เพราะต้องการรอคนที่ใช่ในสนนราคาที่เหมาะสมกับโอกาสที่จะต้องประจวบเหมาะกัน หนึ่งในนักเตะเป้าหมายที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเรามากที่สุดก็คือทางจู๊ด เบลลิงแฮมมิดฟิลด์อนาคตไกลของทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่ต้นสังกัดของเขายังคงไม่คิดจะขายตัวนักเตะออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ ล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมาเปิดเผยผ่านทางช่อง YouTube ของเขาเลยว่าลิเวอร์พูลได้เริ่มต้นการติดต่อล่วงหน้าสำหรับดีลนี้ไปแล้ว โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต้องการเก็บจู๊ด เบลลิงแฮมเอาไว้พวกเขามองว่าเขายังคงเป็นส่วนหนึ่งในแผนการทำทีมแต่พวกเขาก็รู้อีกด้วยว่าในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบสาม มันจะมีสโมสรระดับท็อปมากมายที่เข้ามาแย่งตัวเขาโรมาโนกล่าว มันจะเป็นการแข่งขันที่บ้าคลั่งมากๆแต่มันก็เป็นความจริงที่ลิเวอร์พูลได้โทรศัพท์ไปหาคนใกล้ชิดของทางจู๊ด เบลลิงแฮมตั้งแต่เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนและพวกเขาก็ได้ต่อสายไปหาดอร์ทมุนด์ด้วยเพื่อสอบถามถึงสถานการณ์ พวกเขาต้องการรู้ว่ามันจะมีโอกาสในการยื่นข้อเสนอเข้าทาบทามนักเตะหรือไม่แต่คำตอบที่ได้กลับมาก็คือไม่ได้มันยังไม่มีทางในตอนนี้เขายังเป็นนักเตะที่แตะต้องไม่ได้ในช่วงซัมเมอร์ แม้กระนั้นลิเวอร์พูลก็ยังหมายตาที่จู๊ด เบลลิงแฮมอยู่เช่นเดียวกับอีกหลายสโมสรระดับนานาชาติไม่ว่าจะเป็นทีมจากประเทศอังกฤษและสเปนที่ต่างก็สนใจในตัวเขา แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างลองแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ